เราอยากให้เขาเลิก เพราะว่ากลัวโรคภัยมาถึงลูก แม่หญิงเป็นคนหนึ่งที่อยากให้สามีเลิกบุหรี่มากเลยค่ะ เขาเป็นคนที่ดูดบุหรี่จัดมาก เราก็เป็นห่วงลูกเล็กของเราคนเล็ก หก เดือนเองค่ะ เราอยากให้เขาเลิก เพราะว่ากลัวโรคภัยมาถึงลูก เราจะได้ดีต่อสุขภาพเขาด้วยค่ะ แม่ก็เลย search หา Google วิธีเลิกบุหรี่ง่าย ๆ ไม่ลำบากเวลาเลิกบุหรี่ ก็จะมาเจอลูกอมฟิก แม่ก็สั่งจากทางเพจ สองวันของก็ถึงบ้านแล้วค่ะ
รสชาติบุหรี่เปลี่ยนไปมากเลย เป็นจืด ไม่อร่อยเลยอ่ะ การสูบบุหรี่ของผมตอนนี้ลดลงมากเลย ครอบครัวผมก็ไม่เหม็นบุหรี่ ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์นี้มากครับ ฟิก